พี่ไม่หนาวเหรอ
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาจับลูกนกนะครับ แฟนซีนะครับ กับผมครับบ่าวเจนกเขาใหญ่เหมือนเดิมนะครับ
บ่าวเจนกเขาใหญ่
เดี๋ยววันนี้เราจะมาจับลูกนกนะครับ อ่า มันค่อนข้างจะกินอาหารไปแล้วนะครับ มันจิกไปแล้วนะครับ เราต้องรีบแยกเลยนะครับ เพราะว่าผมจะต้อง อ่า ทำจำนวนนะครับ ผลิตจำนวนนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันทำไม่ทันแล้วนะครับ นะลูกนกมันก็ออกไม่ทันนะครับ อันนี้เป็นแฟนซีนะ นะครับ เป็นสายแฟนซีนะครับ สายแฟนซีคารมนะครับนะ สายแฟนซีคารมก็เป็นลูกโทนนะครับหนึ่งตัวนะครับ น่าจะเป็น อ่า ด่างนะครับ ออกมาด่างนะครับ นะก็ เดี๋ยวจะไปจับหนึ่งตัวนะครับ เพื่อที่จะไปอนุบาลต่อนะครับ เราก็จะเอาไปกรงอนุบาลนะครับกรงอนุบาลต่อได้เลย นะครับ ทีนี้นะครับผมจะ
แม่กรงอนุบาล
ไปสาธิตนะครับ วิธีการจับลูกนกเหมือนเดิมนะครับ ให้ดูนะครับ อัปเดตให้ชมเรื่อยๆ นะครับ นะครับ เดี๋ยวก็ จับออกมานะครับ แยกเพื่อที่จะให้แม่มันไข่ต่อนะครับนะถ้าเราแยกเร็วนะครับ พ่อแม่พันธุ์มันก็จะไข่เร็วนะครับ แต่ถ้าเราแยกช้านะครับ พ่อแม่ก็จะขยายพันธุ์ช้านะครับนะ ก็แล้วแต่เทคนิคแต่ละคนเขาใช้ระบบไม่เหมือนกันนะครับ บางคนเขาก็ให้พ่อแม่มันทำนะครับ บางคนก็ ใช้มือปืนนะครับ ผมก็ใช้มือปืนเหมือนกันนะครับนะ ก็แล้วแต่ของคนชอบนะครับ โดยส่วนตัวผมก็ทำลักษณะอย่างนี้ นะครับ ก็มาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชม นะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะไปจับให้ดูเลยนะครับ สวัสดีครับ ไอ้ไม้สาวอยู่ไหนเนาะ อ่านะครับ เดี๋ยวผมจะมาจับให้ดู อ่ะ นะครับผม อ่ะ นะครับ อันนี้ก็เป็น ตัวผู้นะครับนกอ้วนมากนะครับอ้วนสมบูรณ์ดีนะครับอ้วนมากๆเลยนะครับ นะ อันนี้อ้วนสมบูรณ์ดีนะครับ แล้วก็ หัวสวยนะครับ มันจะ ถ้าเราทำได้เหมือนหัว เอ็น ซี นี่สวยเลยนะนะครับหัว เอ็น ซี นะครับนะตัวขาวแต่หัวออกมาเป็น เอ็น ซี นะครับถ้าหัวขาวนะครับคือหัวจากหัวนี่ลงมาคอนะครับ สีขาวนะครับ มันเป็นหัว เอ็น ซี นะครับที่นกประหลอดหัวจุกเขาเขาเล่นกันที่เขาทำกันนะครับแต่เราค่อนข้างจะบีบออกมา ยากหน่อยนะครับถ้าเป็นตัวดำแล้วหัวหัว เอ็น ซี นี่สวยเลยนะครับยังไงก็สวยนะครับอันนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับสายด่างๆนะก็ ประมาณนี้นะครับโตแล้วนะครับก้อยขาวเหมือนกันนะครับพวกนี้เชื้อเผือกหมดเลย นะครับเชื้อเผือกหมดนะครับขาวอ้วนสมบูรณ์นะครับ พวกนี้เป็นสายตาไก่ ครับ สวยนะครับ นี่แหละลูกผสม เดี๋ยวจะให้ดูนะครับแต่ละตัวแต่ละชุด นะครับนี่ปีกเขา นะครับ เดี๋ยว มาดูนะครับผมจะเอาไปปล่อยฝั่งนู้นนะครับผมเดี๋ยวจะพา ไปปล่อยในกรงรวมนะครับของชุดแฟนซีนะครับมาไปชมกันเลย นะครับผม อันนี้นะครับ คอกนี้ นะครับนะคอกนี้จะเป็นคอกแฟนซีนะครับเป็นคอกแฟนซีนะครับก็คือผมจะปล่อยเข้าตรงนี้นะครับเพื่อที่จะอนุบาลต่อนะครับให้ พี่ๆเขานะครับให้สอนกินป้อนกินนะครับก็คือเดี๋ยว เขาจะกินเองนะครับเขาจะกินเองแล้วก็ใส่อาหารหัวอาหารเข้าไปนะครับแล้วก็ ตัวพี่มันก็จะปล่อยจะชวนกินนะครับมันกินจากมันกินไม่เก่งมันก็จะกินเก่งนะครับก็ ไม่มีอะไรมากนะครับของผมทำก็ประมาณนี้นะครับ แค่นี้ครับเราก็ปล่อยไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูเขาเรื่อยๆนะครับว่ามันกินอาหารไหมนะครับนะมันกินไหมตัวใหญ่มันจิกไหมนะครับเราต้องมันสังเกตนะครับ ไม่ใช่ว่าปล่อยแล้วปล่อยเลยนะปล่อยแล้วปล่อยเลยตัวตัวใหญ่จะจิกตายทิ้งเฉยๆนะครับนะมันค่อนข้างจะเสียเวลานะครับโอเคนะครับประมาณนี้นะครับของผมที่จับนะครับเดี๋ยวผมจะไปจับ ข้ออื่นต่อนะครับก็คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ